สวัสดีครับ
วันนี้ก็พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับกับ
คู่หูทนายป่วยครับผม
อ่าวันนี้ผมก็อยากจะมาสอบถามพี่ทนายเคนเกี่ยวกับที่ดินสปกครับผม
อืม
ที่ดินสปกเนี่ยอย่างที่เรารู้ๆทำคลิปไว้เยอะแล้วก็คือ รัฐนะครับเป็นคนจัดสรรแบ่งปันส่วนให้เกษตรกรเนี่ยใช้ประโยชน์ทำมาหากินปลูกปลูกเพื่อการเกษตร
อืม อืม
อ่าทีนี้นะครับเกิดตัวที่มีสิทธิ์เนี่ยคนที่มีสิทธิ์เนี่ยมีชื่อใช้อยู่เนี่ยเสียชีวิตนอกจากทายาทโดยธรรมแล้วนะครับลูกอะไรประมาณนี้
อืม
บุตรบุญธรรมนะครับมีสิทธิ์หรือเปล่าครับ
คือโดยปกติแล้วเนี่ย บุตรบุญธรรมเนี่ยเราไม่สามารถโอนที่ดินสปกให้เขาครอบครองได้แต่เมื่อไม่นานมาเนี้ยปัจจุบันเนี้ยคือบุตรบุญธรรมที่เป็นบุตรบุญธรรมไม่น้อยกว่าสิบปีอ่า
ครับ
แล้วก็รวมถึงลูกพี่ลูกน้องและก็เครือญาติอ่า
อืม ครับ อ่า
ระเบียบของสำนักงานสปกเนี่ยเขากำหนดใหม่ว่าบุคคลจำพวกนี้อ่ามีสิทธิ์สามารถรับโอนสปกไว้ในความครอบครองเพื่อไปทำอ่าประกอบอาชีพเป็นเกษตรกรเนี่ยต่อไปได้
อืม อ่าก็คือใช้สิทธิ์ต่อจากอ่าคนที่มอบให้คนที่ให้นะครับผม
ใช่ เพราะว่าเมื่อประมาณปีหกสี่เนี่ยทางสปกเนี่ยเขาไม่อนุญาตเลย ไม่ว่าจะเป็นบุตรบุญธรรมมาแล้วกี่สิบกี่ร้อยปีเนี่ยก็ไม่สามารถรับโอนที่ดินสปกมาไว้ในความครอบครองได้
อืม
แต่ณปัจจุบันนี้ก็คือได้แล้ว
อ่า
อืม
ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับการเป็นบุตรบุญธรรมนะครับต้องจดทะเบียนโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับไม่ใช่ว่าคนนี้เป็นบุตรบุญธรรมเราโดยไม่จดทะเบียนนะครับแบบนี้ไม่ถือว่าเป็นบุตรบุญธรรมตามกฎหมายที่จะมีสิทธิ์รับที่ดินสปกได้นะครับ
อืม อืม คือไม่ใช่ว่าอุปโลกขึ้นมาเหมือนประมาณว่าน้องไอซ์เนี่ยอยู่กับพี่มานานพี่บอกว่าเอออ่า
อ่า เลี้ยงดูส่งเสียค่าเล่าเรียนมา
พี่เลยบอกว่าอ่าเดี๋ยวพี่รับเป็นบุตรบุญธรรม ในทางปฏิบัติเนี่ยอาจจะเป็นบุตรบุญธรรมจริง
อืม
แต่ในทางกฎหมายเนี่ยยังไม่เป็นบุตรบุญธรรม
ใช่
อืม ถ้ายังไม่เป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยก็ไม่สามารถรับโอนที่ดินสปกมาไว้ในความครอบครองได้
อืม เงื่อนไขที่หนึ่งจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเป็นบุตรบุญธรรมและเมื่อตอนวันจะโอนนะครับต้องเป็นบุตรบุญธรรมมาไม่น้อยกว่าสิบปี
สิบปีอืมถึงจะมีประโยชน์
อย่าลืมฝากกดไลค์
กดแชร์ให้กับพวกเรา
Subscribe คู่ทนายป่วยด้วยครับ
สวัสดี
ลาไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีคร
ั
บ
บ